หาทีละขั้นครับ พร้อมนะ ใครงงนี่ดูก่อนให้จดทีเดียว เดี๋ยวเว้นช่วงให้จดยาวๆ หา เอส หนึ่ง dash ก่อน ก็คิดเลนส์แรก ไม่พูดถึงกำลังขยายแล้วใช้ตัวนี้อยู่แล้ว ยังไงนะ โจทย์เลนส์ซ้อนกันเนี่ยใช้สูตรนี้เป็นหลักอยู่แล้วครับ อ่ะ โฟกัสคือ สิบห้า หนึ่งส่วน สิบห้า เท่ากับ หนึ่ง ส่วนระยะวัตถุครับ นี่ห่างกับเลนส์แรก สามสิบ นะครับ และบวกด้วย หนึ่ง ส่วน S dash จะหาเป็น S หนึ่ง dash ด้วยนะ ตรงนี้ถ้าน้องคิดเลขอะไรไม่ผิดพลาด น้องจะได้ว่า S หนึ่ง dash เท่ากับ สามสิบ เห็นไหมครับ ถูกไหมได้ S หนึ่ง dash เท่ากับ สามสิบ โอเคนะครับ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะ น้องอาจจะบอกว่าพี่ไดคิดเลขเร็วจัง เปล่า พี่ไม่ได้คิดเลข รู้ป่ะพี่ทำไง ฟัง โฟกัสเลนส์แรกคือ สิบห้า คุณวาง สามสิบ นี่กำลังวางไว้อยู่ทับจุดอะไรรู้ไหม สอง เอฟ ใช่ใช่ใช่เวลาเราวางวัตถุทับจุด สอง เอฟ ภาพต้องเกิดที่ระยะ สอง เอฟ เหมือนกันแต่อยู่ด้านไหน ด้านหลังเป็นภาพจริง งั้นถ้าเกิดมันวางตรง สามสิบ ซึ่งเป็น สอง เอฟ ภาพมันเกิดหลังเลนเนี่ย สามสิบโอเคเปล่างั้นขนาดเท่ากันด้วย เน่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 กลับด้านนะ อันนี้เป็น ไอ หนึ่ง ไอ หนึ่ง เขียน ไอ หนึ่ง อย่างนี้นะโอเคป่ะ ตรงนี้เป็น สามสิบ ที่เขียนด้วยสีแดงนะ เพราะเป็นตัวที่เพิ่งได้จากการคำนวณ แดน ทันเปล่า นี่ไง ต้องวัดจากเลนไง เราคิดเลนแรกไม่ใช่หรอ ทุกอย่างต้องวัดจากเลนแรก ทันไหมวัยรุ่น ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ อ่ะ ต่อครับ คราวนี้เลนส์สองทำอะไร เลนส์สองมันก็จะดึงเอาภาพจากเลนส์แรกมาเป็นวัตถุ เพราะฉะนั้นคุณคนนี้นอกจากเป็น ไอ หนึ่ง แล้วคุณยังเป็น โอ สอง ด้วย ทันป่ะ งั้นพี่ให้ตรงนี้เป็น โอ หนึ่ง อย่ามา โอ สอง ออกซิเจนกับกูนะ กูโมโหนะ มึงอย่าเล่นมุกนี้นะ โอเคนะ ไม่เอานะ โอเคนะ เป็นวัตถุอันที่สองแล้วระยะไม่ได้สามสิบนะ เพราะระยะทุกอย่างเราต้องวัดจากเลนส์ถึงวัตถุไง ตรงนี้เหลือแค่อะไร แค่สิบ แสดงว่าระยะวัตถุตอนหลังเหลือแค่อะไรครับ แค่สิบ ดีมาก very good งั้นพี่หาต่อเลยนะครับ หา เอส สอง ครับ หา เอส สอง dash ปึ๊บ พร้อมนะจ๊ะ อ่ะ ก็ทำไงเอ่ย หนึ่ง ส่วนโฟกัสเท่ากับ หนึ่ง ส่วนระยะวัตถุ บวกด้วย หนึ่ง ส่วนระยะภาพ เห็นไหมครับ ระยะโฟกัสก็คือเท่าไหร่เอ่ย สิบสองจุดห้า เท่ากับ หนึ่ง ส่วนระยะวัตถุคือ สิบ นะครับ และบวกด้วย หนึ่ง ส่วน S dash S dash สอง ด้วย อันนี้ย้ายข้างหน่อยนะ หนึ่ง ส่วน สิบสองจุดห้า ลบ หนึ่ง ส่วน สิบ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน S สอง dash โอเคไหมครับ คอรนอเป็นเท่าไหร่ดี ดูทรงแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แม่งเลยไหม <laughs> ขี้เกียจหา เออ มีคนบอก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ได้ คูณแม่งเลยไง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนนี้ต้องคูณ สิบ คนนี้ต้องคูณเท่าไหร่ สิบสองจุดห้า เห็นเปล่านะครับ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน S สอง dash S สอง dash เท่ากับติดลบแน่นอน ติดลบแน่นอนเป็นภาพเสมือนแล้วจ้ะ เท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหาร สองจุดห้า ใช่ไหม หาร สองจุดห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหาร สองจุดห้า มีคนคิดให้พี่ไหม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หาร สองจุดห้า ห้าสิบ อ่ะ ติดลบนะ ลบห้าสิบเซนติเมตรอ่ะจดให้เสร็จก่อนเดี๋ยวตอบให้ ได้ลบห้าสิบนะครับ ลบห้าสิบ จดเลย คำตอบอย่าเพิ่งเดาเลยรอพี่ก่อนดีกว่า คำตอบไม่ใช่ห้าสิบโอเคไหมเนี่ย โอเคนะครับ จดเสร็จยัง อ่ะฟังโจทย์ถามว่าภาพที่ผ่านเลนส์ทั้งสองแล้ว ก็คือไอตำแหน่ง ไอ สอง ที่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับ มัน จะห่างกับวัตถุตอนแรกคือ A เนี่ยเท่าไหร่ นะครับ ข้อนี้ช้อยรู้สึกว่าจะดักมาก ก่อนอื่นเลยน้องวิเคราะห์ก่อน พี่ไม่สนกับหัวกับเหือเลยนะครับพี่มองแค่นี้ เลนส์สองเนี่ยโฟกัส สิบสองจุดห้า เห็นปะ ถ้าเลนส์สองโฟกัส สิบสองจุดห้า แสดงว่าโฟกัสมันต้องอยู่ด้านหน้าเนี้ย สิบสองจุดห้า ด้านหลังเนี้ย สิบสองจุดห้า ซึ่งไอการวางสิบอ่ะมันวางใกล้กว่าโฟกัส ถูกไหมครับพอวางใกล้กว่าโฟกัสเกิดอะไรขึ้นครับภาพต้องเป็นภาพอะไรเลนส์นูนเบอร์ห้าใช่ไหมเป็นภาพเสมือน ขนาดใหญ่ขึ้นเห็นปะ ก็นี่ไง วัตถุวางสิบ เห็นปะวัตถุวางสิบแต่โฟกัส สิบสองจุดห้า ภาพจะต้องอยู่ฝั่งเดียววัตถุด้วยนี่คือ key หลักเลยที่พี่ต้องการจะสื่อภาพอยู่ฝั่งเดียววัตถุน้องดูดีๆนะครับ น้องได้คำตอบเป็นห้าสิบใช่ไหมแสดงว่าภาพต้องอยู่ห่างจากเลนส์สองไปห้าสิบ คำว่าอยู่ห่างจากเลนส์สองไปห้าสิบก็มีให้เลือกสองอย่างคือด้านขวากับด้านอะไรด้านซ้ายแต่ว่ามันวางวัตถุใกล้กับโฟกัสภาพวัตถุต้องอยู่ฝั่งเดียวกันคือฝั่งซ้าย และฝั่งซ้ายและเลยเลนส์เนี้ยไอ้ห่างเลนส์เนี้ยห้าสิบไอเนี้ยแค่สี่สิบเองแม่งปริ้นมาถึงตรงนี้เลย ปริ้นมาถึงตรงนี้เลย ไม่รู้ใหญ่ขึ้นอะไรนะพี่เขียนอย่างนี้นะ ไอ สอง เห็นป่ะซึ่งถ้าน้องวัดระยะนะครับตรงนี้จะเป็นระยะเท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบเซน งั้นตรงนี้ต้องเป็นสิบเซนเพราะว่าห่างเขาเนี้ยสี่สิบ ไอ เลยทันป่ะ และโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามระยะเนี้ย x x อีกแล้ว ทันไหม x เท่าไหร่ครับ ดูนะจากเลนนะครับจากเลนถึง โอ หนึ่ง เนี่ยคือสามสิบ นะครับงั้น x พี่เอาสามสิบตั้ง ลบด้วยจากเลนส์นี้นะเอาวัดจากเลนส์นี้นะจนถึงตรงนี้เนี่ยเป็นระยะสิบใช่ไหม นั่นก็คือสิบ คำตอบจะกลายเป็นยี่สิบเซนติเมตรครับนี่คือคำตอบครับ โคตรโหด บอกเลย โคตรโหด ใครมีแต่สูตรไม่จำตำแหน่งเกิดภาพไม่จำการเขียนรังสีซวยเพราะน้องจะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องวาด ไอ สอง อยู่ด้านหน้าเลนส์ถ้าน้องไม่จำตำแหน่งเกิดภาพ ไอ เลยใครสาปแช่งพี่ โอเคนะครับ ดื้อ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 เศร้าใจเลย โอเคนะ รู้ไหมถ้าน้องคิดว่าห้าสิบเซนไปอยู่ด้านหลังเลนส์สองเนี่ย มี choice นะ นี่ไงตรงนี้ตรงนี้ห้าสิบ บวกสี่สิบเป็นเก้าสิบบวกอีกสามสิบเป็นร้อยยี่สิบมี choice ร้อยยี่สิบด้วย มี choice ดักหมดเลยมี choice ดักหมด ระวังไว้ด้วย ถ้าหนูคิดหลุดจาก choice แสดงว่าหนูผิดไปไกลกว่าที่เขาจินตนาการหนูเป็นคนเหนือคนนะคะ โอเคไหม <coughs> ผ่านนะครับ พี่จะไม่พูดกำลังขยายรวมนะเพราะว่าตามหลักสูตรเราไม่ได้คุยขนาดนั้นเราไม่ได้หากล้องจุลทรรศน์อะไรกล้องโทรทัศน์อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ใบ้ให้ก็ได้นะถ้าน้องอยากหากำลังขยายรวมพี่เขียนเป็นสมการได้ไหม อ่ะสมมตินะถ้าเกิด เจอวันดีคืนดีโจทย์ถามหา M total total เดี๋ยวบางคนงง เอ็ม ที คืออะไร คือวันนี้รู้เรื่องไงผ่านไปสิบวันหรือสิบเดือน ไม่รู้อีก M รวมหาจาก เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง นะ เอ็ม หนึ่ง หนูหาไงหนูก็ต้องหาจากสูตรก็ได้เช่นเรารู้ S dash กับ S ใช่ไหม ก็เอา S dash หนึ่งหาร S หนึ่ง ก็เป็น เอ็ม หนึ่ง เห็นปะและ S dash สองหาร S สอง ก็คือ M อะไร เอ็ม สอง ห้ามเลย ห้ามเอา S dash สอง เทียบกับ S หนึ่ง พี่เจอหลายโรงเรียนแล้วแม่งเขียนอย่างเงี้ย ดีนะ M ก็เอาภาพสุดท้ายกับวัตถุแรกอันนี้ผิดนะครับ M รวมไม่ใช่ M รวมน้องทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับจะทำอย่างนั้นได้ก็ต่อเมื่อ S สอง กับ S dash หนึ่ง แม่งเท่ากันแล้วมันตัดไง ไม่ได้งั้นข้อนี้นะถ้าหนูอยากหาขนาดกำลังขยายรวมนะก็แทนเป็นสามสิบหารสามสิบซึ่งอันแรกแม่งได้หนึ่งเท่าถูกไหมไซส์เดิมไง แล้วหนูก็เอาอะไร ห้าสิบลบห้าสิบตั้งแล้วก็หารด้วยอะไรหารด้วยสิบก็ตอบห้าเท่าใหญ่ขึ้นห้าเท่าแค่นั้นจบ เข้าใจไหมเนี่ย เห็นนะครับแต่โจทย์ไม่ถามนะงั้นพี่จะไม่พูดอะไรมากถ้าเจอก็ทำอย่างนี้พูดดักไว้นะครับอ่ะข้อสิบสี่ครับเป็นเก้าสามัญปีห้าเจ็ด เก้าสามัญปีห้าเจ็ดเคยออกแบบโจทย์เลนคู่มาประมาณ สองสาม รอบนะครับนี่คือหนึ่งในนั้นมาลองดูดีกว่าครับข้อที่สิบสี่ครับโจทย์บอกว่าในรูปกอไก่ลำแสงขนานเข้าหาระบบเลนส์ไปโฟกัสที่จุด A ในรูปขอไข่นะครับ เลนส์นูนกับเลนส์เว้าเอาเอาในรูปขอไข่ไม่ได้ประโยชน์ต่อเนื่องเอาใหม่ในรูปกอไก่ลำแสงขนานเข้าหาระบบเลนส์ไปโฟกัสที่จุด A จบ ในรูปขอไข่นะครับเลนส์นูนกับเลนส์เว้าของอันแรกสลับตำแหน่งกันทำให้ลำแสงไปโฟกัสตำแหน่งใหม่เป็น B ใหญ่ครับจงหาระยะห่างของเส้นปะ A ใหญ่กับ B ใหญ่เดิมเอ้ยไม่ใช่เดิมในหน่วยเซนติเมตรอู้อ่านอะไรของกูเนี่ย ข้อนี้นะครับคงอาจจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ รับรบกวนให้น้องช่วยคิดเลขหน่อยเพราะว่าไม่งั้นแม่งพื้นที่กระดานพี่ไม่พอพี่แบ่งเป็นสองซี่กันนะ ทำไงดีอะให้มันไม่ไม่ยาว เลนนูนก่อนใช่ไหมเอาเลนเว้าก่อนอู้นะ <coughs> ลองก่อนเลยก็ได้นะครับ ระหว่างพี่วาดรูปแบบทะเลาะกับตัวเองอยู่นะครับ <laughs> อันนี้เลนเว้า เลนนูน ห่างกันห้าเซน เห็นนะครับระยะที่ใส่เป็นห้านะโฟกัสอันเนี้ยเป็นลบสิบ อันนี้เป็นบวกสิบแม่งโคตรใจดีเลยบอกบวกลบมาให้ด้วย แต่แสงที่วิ่งมาเป็นแสงขนานชิบหายบางคนงงแสงขนานคืออะไรวะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ชวบชวบโอเคนะครับ แล้วก็เกิดภาพที่จุด A นี่คือตอนแรก ขอไข่เหตุการณ์คล้ายกันสลับเลนเฉยๆ ชึบชึบนะครับระยะห่างก็เท่าเดิมก็คือห้าทำไมกูว่านิทางกว่าวะไม่เป็นไรไม่ซีเรียส แล้วก็ไปเกิดภาพตรงตำแหน่ง B ไม่รู้ B เท่าไหร่นะ แสงที่วิ่งมาก็เหมือนกันครับเป็นแสงขนาน โฟกัสสลับกันนิดนึงนะอันนี้เป็นโฟกัสหนึ่งเนี่ยเท่ากับบวกสิบนะครับและโฟกัสสองเนี่ยเท่ากับลบสิบนะครับมีสองอุปกรณ์นะ โจทย์ถาม A B ห่างกันเท่าไหร่ครับ รูปไหนง่ายกว่ากันไม่รู้อ่ะ โอเคปัญหาคือน้องจะไม่รู้ว่าพี่และ S อันแรก S แรกของรูปแรกมันมีแรกในแรกนะเว้ยน้องต้องแบ่งโซนคิดเลย พี่แบ่งโซนคิดเลยนะ S แรกในแรกไปอยู่ตรงไหนอะ แสงขนานจำไว้นะครับท่อนถ้าน้องเจอคำว่าแสงขนานคือวิ่งมาจาก infinity และพี่ใช้หลักการแค่การเขียนทางเดินแสงก็พอขนานแสงต้องตัดโฟกัสแต่ถ้าน้องจำได้เลนส์เว้ามันกระจายแสงออก แสดงว่าเดี๋ยวมันจะกระจายแสงออก มันจะกระจายแสงออกแต่การกระจายเนี้ยถ้าน้องต่อหางมันมา เหมือนกับแสงมาจากจุดนี้ มันจะเสมือนว่าตัดตรงนี้ วันนี้นะครับมันจะเสมือนว่าตัดตรงนี้งั้นพี่ขอเขียนโน้ตไว้นะครับว่า โอ หนึ่ง เนี่ยมาจากอนันต์ เห็นปะ งั้น ไอ หนึ่ง เนี่ยก็เลยเกิดขึ้นที่ตำแหน่งโฟกัส ทันป่ะก็แสงขนานวิ่งมาเจอเลนส์นูนเลนส์เว้าไงถูกกระจายออกไอเลนส์นูนเนี่ยแบบกูรอภาพมึงอยู่แต่มึงไม่มีภาพเหมือนเลนส์นูนมีตามันเลนส์นูนมองแสงอยู่อ่ะ มันจะไม่เห็นการตัดกันแต่ถ้ามันมองย้อนทางแสงจะพบว่าอ๋อเหมือนมีภาพอยู่ตรงนี้เห็นไหมงั้นคนนี้คือ ไอ หนึ่ง อยู่ตรงโฟกัส ซึ่งโฟกัสคือสิบหมายความว่าระยะที่เราใช้เนี้ยต้องเป็นระยะสิบ ใช่ป่ะรู้ไหมครับว่าตอนนี้พี่คิดเลนส์แรกเสร็จแล้วดูดีๆก่อนพี่ยังไม่ไปต่อ จนกว่าน้องจะเข้าใจ ข้อนี้โคตรสุดยอดมันใช้หลักการเขียนทางเดินแสงอย่างแรงถ้าหนูไม่ไหวจากการเขียนทางเดินแสงจริงหนูหา s dash หนึ่งได้โดยการแทน s เป็น infinity คำตอบหนูจะได้ s dash หนึ่งเท่ากับสิบเป็นลบด้วย พี่ไม่เขียนลองทำเอง s dash หนึ่งเป็นสิบกูเขียนเลยไงนะ ถ้าน้องหา s dash หนึ่ง s dash หนึ่งที่หนูหนูหาจะกลายเป็นลบอะไร ลบสิบ ลองไปทำเองก็ได้ท้าเลยลบสิบ เราต้องหา s dash สองครับ เพื่อจะเป็นตำแหน่ง A ไง สูตรเดิมหนึ่งส่วนโฟกัสเท่ากับหนึ่งส่วนระยะวัตถุบวกหนึ่งส่วนระยะภาพ หลักการคืออะไรครับ ภาพเลนส์หนึ่งคือวัตถุเลนส์สองถ้าคนนี้คือภาพเลนส์หนึ่ง เลนส์สองอันนี้ต้องดึงภาพจากตรงนี้เป็นวัตถุของมัน งั้นระยะวัตถุเนี่ยต้องใช้สิบบวกห้าเป็นสิบห้าโฟกัสเลนส์เนี่ยมันเป็นสิบนะพี่ใส่สิบไปนะตรงนี้เป็นหนึ่งส่วนละ สิบห้าบวกด้วยหนึ่งส่วน s สอง dash ทันไหมพี่รอ s สอง dash เลยเพราะว่าที่พี่ไม่เยอะช่วยคิดหน่อยเร็วนะครับ ช่วยคิดหน่อยเร็ว คอรนอคือสามสิบใช่ไหม สามลบสองหนึ่ง สามสิบ โอเคนะครับ ทันเบ้าทันเบ้า แสดงว่าอะไร แสดงว่าภาพจากเลนส์สองเป็นภาพจริงด้วยถ้าวัตถุอยู่หน้าเลนส์ภาพก็ต้องอยู่หลังเลนส์ภาพจริงไงตรงเนี้ย A เนี่ยเป็นระยะสามสิบ อย่าเพิ่งตอบนะเว้ยเพิ่งได้ว่า A เป็นสามสิบ จบค่อยจดทีเดียวคนที่งงค่อยจดทีเดียวครับขอร้อง น้องก้มไปเงยไปน้องไม่ทันน้องจะงง ดูให้รู้เรื่องก่อน ต่อนะ นี่ ทำเหมือนเดิม แต่อันนี้ง่ายหน่อยแสงขนานต้องตัดโฟกัสใช่ไหม เลนส์นูนมันต้องไปตัดหลังเลนส์ประเด็นคืออะไรฮะประเด็นคือโฟกัสมันสิบแต่อันเนี้ยระยะวัตถุมันห้าพี่ว่ารูปมันยาวเกินไปว่ะมันต้องติดติดกันหน่อยเนาะ น้องไม่ต้องแก้รูปหรอกพอดีรูปของพี่มันจะได้เขาเรียกนะสื่อความหมายชัดเจนนะครับถ้าหนูว่าหนูไม่ต้องวาดแล้วเพราะหนูมีโจทย์แล้วหนูจะวาดทำทำเกลืออะไรคะโอเคนะครับอ่ะนี่นี่นี่ ขอแก้ให้ไซส์มันสมจริงหน่อย ห้าเซน B อยู่นี้กันนะ B พร้อมนะ แสงขนานเนี่ยมันต้องตัดโฟกัส งั้นแสงจริงๆมันจะพยายามไปตัดโฟกัสเว้ย ถ้ามันไม่มีเลนส์นูน มันจะตัดถ้ามันไม่มีเลนส์เว้ามันจะตัดตรงนี้เห็นป่ะเพราะแสงกำลังจะมาตัดกันแล้วแต่เจอเลนส์เว้าก่อนถ้าไม่มีเลนส์เว้าจะตัดตรงนี้หมายความว่าอะไรเราวัดจากระยะตรงนี้ มาเนี้ยได้สิบ ทันไหมครับดูสีแดงนะครับได้สิบนะครับ แต่ เลนส์สองมันจะเอาภาพจากเลนส์แรกเป็นวัตถุมันคราวนี้ขี้แตกแล้วมึงเพราะว่า ภาพแม่งเลยเลนส์ ภาพเลนส์หนึ่งแม่งเลยเลนส์สองวัตถุในกรณีนี้จะเรียกว่าวัตถุเสมือน งั้นดูนะครับพี่เขียนเหมือนเดิมนะ โอ หนึ่ง เนี่ยมาจาก infinity นะครับงั้น ไอ หนึ่ง เนี่ยต้องไปเกิดที่โฟกัส เห็นไหมงั้นตรงนี้ต้องเป็นตำแหน่งของอะไรเอ่ย ไอ หนึ่ง ซึ่งมันก็คือ โอ สอง แต่มันเลยเลนเป็นวัตถุเสมือนครับงั้นแสดงว่าตรงนี้ระยะถ้าหนูหักนะสิบลบห้าก็เหลืออะไรเหลือห้าระยะวัตถุจะกลายเป็นอะไรห้า เห็นไหมครับระยะวัตถุจะกลายเป็นห้าแต่เป็นวัตถุเสมือนต้องแทนติดลบนะตอนคำนวณ งั้นพี่ขอเขียนสรุปกันนะครับถ้าหนูหา เอส หนึ่ง แดชของรูปนี้ เอส หนึ่ง แดชของหนูจะกลายเป็นสิบ เห็นไหมครับ โอเคนะแต่ถ้าหนูจะมาหาคำตอบตอนหลัง เอส สอง แดชตอนแทนต้องคิดเลขใหม่นะหนึ่งส่วนโฟกัสเท่ากับหนึ่งส่วนระยะวัตถุนะครับหมึกหมดอะไรตอนนี้นะครับบวกด้วยหนึ่งส่วนระยะภาพแดชตอนสอง โฟกัสเลนส์เว้ามันเป็นลบอยู่แล้วชิบหายกูลบอะไรไปเนี่ย โฟกัสเลนส์เว้าเป็นลบอยู่แล้วนะครับงั้นพี่แทนเป็นลบนะ หนึ่งส่วนลบสิบ เท่ากับปกติระยะวัตถุหนูแทนเป็นบวกไง แต่นี่วัตถุเสมือน มันเกิดหลังเลนส์ ก็ต้องแทนเป็นลบอะไร ลบห้า และบวกด้วยหนึ่งส่วน s สอง แดชตรงนี้ s สอง แดชเท่าไหร่ รอรอรอ ย้ายลบหนึ่งส่วนห้าไปบวก คอนอเป็นสิบ ลบสอง บวกหนึ่ง ลบหนึ่ง ส่วนสิบ ลบหนึ่งส่วนสิบก็คือสิบ โอเค อ่ะโจทย์ เดี๋ยวการหาคำตอบสุดท้ายฉันบอกให้ โอเคนะครับ เขาบอกว่าภาพเกิดที่ B หนูไม่ต้องคิดเลยมากเลย ภาพเกิดที่ B แสดงว่าวัดระยะไอ้สิบเนี่ยต้องวัดจากตรงเลนเว้าเนี่ยจนถึง B เนี่ยเท่ากับสิบอยู่แล้ว ทันเปล่า โอเคนะครับ งั้นโจทย์ถามว่า A กับ B ห่างเท่าไหร่เราวัดจากเลนที่สองถึงจุดนั้นๆใช่ไหม ดูดูพี่นะ จากเลนที่สองถึง A คือสามสิบ มันแค่สลับตำแหน่งกันตรงนี้เคยเป็นเลนนูนมาก่อนในรูปซ้ายถูกไหม งั้นวัดจากตรงนี้ถึงตรงนี้เป็นสิบงั้นแสดงว่า A กับ B ต้องห่างกันเท่าไหร่ครับ ยี่สิบถูกต้องครับจบตอบยี่สิบครับ ข้อนี้ทำไมภาพมาอยู่ตรงนี้ง่ายๆเลยน้องวางวัตถุหน้าวางวัตถุไว้ตรงไหนอ่ะภาพของเลนส์เว้าอ่ะต้องอยู่ฝั่งเดียววัตถุเลนส์เว้าถ้าวัตถุอยู่ตรงนี้ภาพต้องอยู่ฝั่งนี้เหมือนกันก็คืออยู่ด้านขวา โอเคป่ะคำตอบทำไมเป็นบวกพี่ก็มันเป็นวัตถุเสมือนทุกอย่างจะสลับกัน โอเคไหมพอเป็นวัตถุเสมือนปุ๊บไอผลลัพธ์ที่ออกมาจะสลับกันเลย จริงลบเสมือนบวก นะครับจริงลบเสมือนบวกจะงงนะงงไหมงงไหม มันสลับกันไงเพราะว่าตรงนี้เราแทนเป็นวัตถุเสมือน โอเคป่ะทุกอย่างจะสลับกับความเป็นจริงเอ้ยไม่โทษทีไม่ใช่จริงลบเสมือนบวกขอโทษขอโทษถ้าน้องแทนวัตถุเสมือนความหมายที่ต้องท่องในรูปการเกิดภาพจะสลับกัน จะกลายเป็นภาพจริงเห็นไหมครับเหตุการณ์นี้จะกลายเป็นภาพจริง โอเคนะครับ สรุปตอบยี่สิบนะครับ จากเลนส์หลังถึง A สามสิบจากเลนส์หลังถึง B คือสิบงั้น A กับ B ต้องห่างกันยี่อะไรยี่สิบอ่านิดนึงบางคนยังงงกลไกการเกิดภาพตรงนี้ไอ้ตรงนี้พี่ว่าไม่ค่อยงงหรอกตรงนี้จะงงมากกว่า คือจริงๆแล้วเลนส์นูนมันมีหน้าที่รวมแสงถ้าไม่มีเลนส์เว้ามันต้องตัดกันและเกิดภาพตรงนี้ แต่เลนส์เว้ามันมีหน้าที่กระจายแสงครับมันเลยกลายเป็นไป delay เว้ยไป delay ให้มาตัดตรงนี้แทนไป delay ให้มาตัดตรงนี้แทนเข้าใจป่ะแทนที่มันควรจะตัดตรงนี้มันเลยถ่างให้ไปตัดช้าลงกว่าเดิม โอเคป่ะแค่นั้นแหละไม่มีอะไร โอเคนะจบ นี่คือเลนส์ซ้อนกัน ยังมีข้อสอบแพทกับสามัญบางปีที่เป็นเลนส์ซ้อนกันเดี๋ยวลองกลับไปทำในโรงข้อสอบนะครับ โอเคนะจ๊ะอ่ะเรียบร้อยครับเหลืออีกข้อหนึ่งติ่งสุดท้ายข้อสุดท้ายของการคำนวณกระจกเลนส์นะครับข้อนี้รู้สึกว่ามันจะไปปนกับเรื่อง ลึกจริงหรือปรากฏ อ่า เคยออกมาใน เอนทรานซ์ ปีหนึ่งไม่ได้ เอนทรานซ์ เอ เน็ต ปีหนึ่งมั้ง อันนี้วงเล็บว่า N ที่จริงต้องเป็น เอ เน็ต ปีสี่เก้านะถ้าเกิดพี่ใดจะไม่ผิด อ่ะพร้อมนะครับ มาหายใจเข้าลึกๆครับข้อสุดท้ายแล้วเราจะได้จบจบสักทีนะครับมาสิบห้าครับแสงไอ้ไม่ใช่แสงเลนส์นูนบางมีความยาวโฟกัสแปดสิบเซนติเมตรครับถ้าวางเลนส์นี้บนแท่งพลาสติกใสรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เมื่อแสงอาทิตย์ส่องลงในแนวดิ่งแสงจะรวมกันเป็นจุดซึ่งต่ำกว่าผิวบนของแผ่นแท่งพลาสติกเนี่ยเป็นระยะเท่าใดนะครับถ้าดัชนีหักเหของพลาสติกนะครับเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ อ่ะ พี่ขอวาดรูปโจทย์ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวอธิบายละเอียดนะครับ อันนี้คือพื้นล่างนะพื้นล่าง แล้วก็มี แท่งพลาสติกนะครับเป็นแท่งพลาสติก และมีเลนนูนเลนนูนบาง ที่จริงบางคือมันไม่มีความหนาเลยนะเว้ย ว่าประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคป่ะ และมีแสงวิ่งมาเป็นแสงขนาน มาจากดวงอาทิตย์ตกลงแนวดิ่งแบบนี้เลย อ่ะถามว่าภาพที่เกิดขึ้นนะครับมันแสงที่มันรวมกันเนี่ยจะรวมกันตำแหน่งไหน โอเคนะครับ ข้อมูลที่เขาให้มาคือเขาให้โฟกัสของเลนส์นูนเป็นเป็นแปดสิบ แล้วก็ให้ดัชนีเหของไอ้แท่งพลาสติกเนี้ยเป็น หนึ่งจุดห้า ขอใส่กันนะ โฟกัสเลนส์นูนเป็นแปดสิบนะครับแล้วก็ดัชนีเห n เป็น หนึ่งจุดห้า ข้างนอกคือ n อากาศ n อากาศเท่ากับหนึ่ง วางปากกาเงยหน้าเลย น่าจะไปกันไม่ค่อยเป็นหรอกข้อนี้ พร้อมนะครับ อ่ะดูวิธีทำครับ น้องต้องคิดก่อนว่าถ้าไม่มีแท่งพลาสติก มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่มีแท่งพลาสติกครับแสงขนานวิ่งมามันต้องไปตัดที่โฟกัสถูกไหมครับ อ่ะแสดงว่านะครับอ่ะดูนะข้อนี้เขาไม่ได้บอกความหนาแท่งพลาสติกมาแล้วถือว่าไอ้ตัวนี้ใหญ่มากๆกันนะไม่ใช่ตัวนี้หนาสิบเซน มันต้องไปตัดแปดสิบแม่งทะลุดินเลยนะงงเลยนะอย่างนั้นอ่ะเห็นป่ะ อ่ะงั้นมันอาจจะมาตัดกันรวมกันประมาณตรงนี้นะครับอันนี้พี่ก็วาดคร่าวๆถ้าไม่มีแท่งพลาสติก ต้องมาตัดตรงนี้ ทำไหมครับ ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าวัดระยะก็จะกลายเป็นระยะแปดสิบเพราะเราวัดห่างจากเลนส์จนถึงวัตถุไอเลนส์จนถึงภาพโทษที แปดสิบ เราถือว่าเลนส์บางนะครับไม่คิดความหนาของมันเลยนะครับถือเป็นเลนส์บางในอุดมคตินะครับแน่นอนคำตอบข้อนี้คงไม่ใช่แปดสิบครับเพราะมันมีผลของลึกจริงหรือปรากฏอีก คนสังเกตมันมองจากข้างนอกอยู่แล้วอ่ะ งั้นเวลามองจากข้างนอกนะข้างนอกคืออากาศมองในตัวการที่มีแต่เฉียงเหมากกว่าอากาศเหมือนมองจากอากาศลงไปในน้ำอ่ะภาพต้องอยู่ตื้นกว่าความเป็นจริง เห็นเปล่างั้นจริงๆแล้วมันจะมีผลของการหักเหอีกครับ ไอ้โทษทีหักเห ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วาดผิดนะครับ มันจะมีผลของการหักเหอีกซึ่งไปหนึ่งนะพี่ดูก่อน เดี๋ยวมองเดี๋ยววาดผิด อากาศไปของที่มันดัชนีเหมากกว่าหนึ่งไม่ใช่สิถ้าอากาศดัชนีเหมากกว่าหนึ่งพี่ต้องซูมภาพให้น้องดูแล้ว ดูนี่นะถ้านี่คือแท่งพลาสติกอันนี้พี่ซูมภาพไปเฉยนะครับ ดูนี่นะ คือเลนส์บางอ่ะเราไม่คิดผลของมัน ความหนามันดูนะ ตรงเนี้ยเวลามันออกจากเลนส์มามันจะออกจากเลนส์มาในแนวนี้เว้ย ทันป่ะไม่คิดผลของความหนาเลนส์นะเหมือนเลนส์ไม่มีตัวตนนะแต่พอผ่านเลนส์แล้วมันจะต้องรวมแสงใช่ไหม งั้นดูดีนะครับตรงนี้คือเส้นแนวฉาก ของการหักเหจากข้างบนมาสู่ข้างล่าง ข้างบนตรงนี้มันคือแกปเล็กๆคืออากาศใช่ป่ะ อากาศไปของแท่งพลาสติก N น้อยไป N มากมุมต้องเล็กลง งั้นถ้าแนวเดิมมาแนวนี้มันต้องตีบลงกว่าเดิมมันต้องมาตัดต่ำกว่าเดิมครับ ประมาณนี้คร่าวๆอีกรอบนะบางคนจะงงนะ คือถ้าน้องมองรูปนี้มองแบบลักไก่ไม่ได้เพราะหนูจะไม่รู้ว่ามันบีบขึ้นหรือถ่างออกถูกไหมครับคือถ้าเกิดมันเป็นปกติเลยก็คือแสงวิ่งจากข้างล่างขึ้นข้างบนเนี่ยมันต้องตื้นขึ้นไงแต่นี่แสงมันวิ่งจากข้างบนลงข้างล่าง ทันไหมครับงั้นถ้าเกิดแสงวิ่งจากข้างบนลงมาข้างล่างดูดีนะถ้าน้องวาดภาพการหักเหตรงนี้แสงเจอเลนส์นูนต้องหักเหไปตัดที่โฟกัสตรงนี้คือโฟกัส ทันป่ะ คือตรงจุดนี้โฟกัส แต่ว่าผลของการหักเหดูนะแสงวิ่งมามีมุมเพราะมันต้องมีการไม่มีการบิดจากตรงนี้ตอนนี้วิ่งมาตรงๆตรงนี้บิดมา ถ้าน้องใช้หลักการหักเหที่พี่เคยสอนจาก n น้อยคืออากาศไป n มากคือพลาสติก เราไม่คิดตัวตนของเลนส์ไงถือว่าเป็นอากาศนะครับงั้นจาก n น้อยไป n มากมุมต้องเล็กลง มันต้องไปตัดกันเลยไกลกว่าเดิมคำตอบต้องเกินแปดสิบมี choice วะ มีสอง choice อีกชิบหายนะครับมา งั้นเราต้องหาระยะนี้กันงั้นตรงเนี้ย คือ S และไอคำตอบเราจริงๆตรงเนี้ยคือ S dash งั้นต้องใช้เรื่องลึกจริงหรือปรากฏคิดต่อพร้อมนะ S dash ส่วน S เท่ากับ n สองส่วน n หนึ่ง ข้อนี้แสงเดินทางจากอะไรเอ่ยจากอากาศไปพลาสติก แสงเดินทางจากอากาศไปพลาสติก แสดงว่าอากาศคือตัวกลางที่หนึ่งพลาสติกคือตัวกลางที่สอง S dash จะหา S คือแปดสิบ นะครับ N สอง คือพลาสติกเป็น หนึ่งจุดห้า N หนึ่ง คืออากาศเท่ากับหนึ่งย้ายไปคูณครับ S dash ของเราจะกลายเป็นแปดสิบ คูณ หนึ่งจุดห้า ซึ่งคูณกันแล้วจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบละหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรครับงั้นข้อนี้ S dash ต้องตอบหนึ่งร้อยยี่สิบ ตอนแรกโทษทีพี่อธิบายแบบลืมคิดไปว่า มันต้องมีการหักเหตรงนี้โอเคไหมดันไปมองว่ามันเหมือนกับว่าแสงจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนถูกไหมถ้าแสงจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนอ่ะภาพต้องตื้นขึ้นใช่ไหมล่ะขอโทษนะครับแต่เนี้ยแสงมันวิ่งจากข้างบนลงมาข้างล่าง คือปกติเราทำหรือจริงหรือปรากฏแสงจะวิ่งจากน้ำขึ้นไปสู่อากาศแก้วเข้าสู่อากาศไงแต่นี่แม่งวิ่งจากอากาศออกมาแก้วโอเคไหมครับงั้นภาพต้องต้องตัดในลักษณะแบบนี้ ทำไมต้องตัดไกลกว่าเดิมเหตุผลตรงนี้ครับถ้าไม่มีการหักเหตรงพลาสติกเลยต้องมาตัดตรงนี้ซึ่งไอ้จุดเนี้ยสมมตินะพี่เห็นในจุดโฟกัสนะตรงนี้คือจุดโฟกัสทันป่ะ แต่มันเลยกว่าเดิมครับเพราะแสงเดินทางจากอากาศไปพลาสติก n น้อยไป n มากมุมต้องเล็กลง เรื่อง n น้อยไป n มากมุมเล็กลงนี่พี่สอนในเรื่องหักเหไปแล้วนะครับใครลืมไปทวนได้ และสุดท้ายน้องก็ตบด้วยการคิดลึกจริงหรือปรากฏอีก จบ จบแล้วชีวิตกูนะครับ จบเรียบร้อยครับ ก็เอาตรงๆเกือบสามชั่วโมงนะครับ เรื่องกระจกเลนส์ทั้งหมดที่พี่คุยนะครับงั้นก็ น่าจะมีพื้นฐานบ้างแล้ว อย่างน้อยก็คือไม่นั่งนิ่ง ตอนเจอกระจกเลนส์ น่าจะไม่นั่งนิ่ง น่าจะไม่นั่งนิ่งนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ งั้นวันนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาต่อกันเรื่องอะไร แสงเชิงฟิสิกส์ แสงเชิงคลื่นอะสลิตคู่ สลิตเดี่ยว เกรตติ้ง แล้วก็ตบด้วยแสงสีจบเลยทีเดียว โอเคไหมจะประมาณสามชั่วโมงกว่าๆเกือบสี่ชั่วโมงนะครับ สู้ๆนะครับ จะจบแสงแล้วนะครับ โอเคสวัสดีครับ